สวัสดีนะคะแม่แม่นะคะ ดูนะคะ ดูน้องเล่นห่วงนะคะ ดูนะคะเตะหน้าเตะหลังนะคะ ดูนะคะ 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 มาดูความน่ารักของน้องนะคะหนึ่งสองสามโยนห่วงแล้วนะคะโยนห่วงโยนไปแล้วนะคะชุดเข้าไปแล้ว เตะนะคะขาหลังเตะนะคะ ขาหลังเตะนะคะ โยนห่วงเข้าไปแล้ว โยนเข้าไปแล้วนะคะโอ้โหชุดแล้วนะคะชุดไปแล้ว โอ้เล่นแบบมีความสุขนะคะ เล่นแบบมีความสุขดูนะคะเออ ดูนะคะดู เล่นแบบมีความสุขนะคะ โอ้ยจริงๆดูนะคะเตะห่วง เตะห่วงใหญ่เลยนะคะโยนเข้าไปแล้วนะคะโยนเข้าไปแล้ว โอ้ยจริงๆนะคะ ความสนของโมแฮนะคะแม่ๆมาดูความสนของน้องนะคะ โยนไปแล้วนะคะเข้าป่านะคะโยนเข้าป่า โมแฮโยนห่วงเข้าป่าไปแล้วนะคะ โอ้ยจริง ๆนะคะ ความสนของน้องโมแฮนะคะ เล่นไปตามภาษาเด็กๆนะคะ ดูนะคะคาบห่วงไว้ในปากนะคะ คาบห่วงไว้ในปากนะคะเอามือโยนเข้าไปดิ กลัวห่วงหลุดนะคะ ดูนะคะ โมแฮกลัวห่วงหลุดนะคะ โอ้ยดูนะคะ เล่นอย่างสนุกเลยนะคะ มีห่วงเล่นนะคะ วันนี้ ดูนะคะ มีห่วงเล่นเล่นใหญ่เลยนะคะเตะไปแล้ว ชุดไปแล้วนะคะดู ชุดไปแล้วนะคะ ดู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 นะคะ ขาหลังขาหลังนะคะ ขาหลังนะคะ ดู ดูความน่ารักของน้องนะคะ ดูนะคะ โยนไปแล้วก็เข้าป่านะคะ โยนห่วงเข้าป่านะคะ ดูนะคะ คาบห่วงนะคะ คาบห่วงไว้นะคะ ดูคาบห่วงแล้วเอามือสอดเข้าไปนะคะแม่แม่ดูโมแฮเล่นนะคะ เล่นพี่เลนนะคะ ดูนะคะเตะห่วงเล่นแล้วนะคะ ดูนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ มีความสุขนะคะ มีของเล่นนะคะ วันนี้เตะห่วงเล่นนะคะ เตะห่วงนะคะ เหมือนลูกบอลเลยนะคะ เท้าหลังถีบซ้ายถีบขวานะคะ ดูนะคะเตะแล้วนะคะเตะแล้วนะคะเตะห่วงเล่น ดูนะคะ โอ้ย เตะห่วงเล่นแล้วนะคะว่าหนึ่งสองสามดูเอาดูเอาห่วงใส่กับขาแล้วก็เล่นนะคะ อ่านะคะ ถุยไปถุยมานะคะ นี่นะคะโมแฮเล่นห่วงนะคะ ตอนนี้มาดูความน่ารักของน้องมาความขี้เล่นขี้อ้อนของน้องได้นะคะ ดูนะคะ <laughs> ขาหลังนะคะ ดีดนะคะ ดีดนะคะ ดีดใหญ่เลยนะคะ ดีดใหญ่เลยโมแฮดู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 นะคะ ดูดูดูขาหลังดีดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะชุดห่วงแล้วก็ชุดห่วงไปแล้วนะคะ ชุดห่วงไปแล้วนะคะโมแฮ ดู ดูเล่นนะคะแม่แม่โอ้ยจริงๆเลยซนนะคะ ดู ดูความซนความน่ารักของน้องนะคะ ดูนะคะ โอ้เตะห่วงเล่นแล้วนะคะ ตอนนี้เตะห่วงเล่นแล้วนะคะ อ้าวโมแฮจับชุด <laughs> โมแฮจับชุดไปแล้วนะคะเตะซ้ายเตะขวานะคะ อ้าว ชุดไปแล้วนะคะ ฝากแม่ๆนะคะเมตตาช่องเล็กๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องด้วยนะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ